ส่วนกรณีของตอบโจทย์ที่เกิดขึ้นค่ะภายหลังจากที่มีการออกอากาศเนื้อหารายการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันต่อเนื่องกัน 5 วันนะคะ5 ตอน แล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างถึงความเหมาะสมไม่เหมาะสมในเนื้อหาอย่างไร ล่าสุดนั้นทางสมาพันธ์พนักงานไทย PBS ได้ออกแถลงการณ์เพื่อยืนยันเรียกร้อง ให้พนักงานและผู้บริหารร่วมกันรักษาไว้ซึ่งสื่อสาธารณะค่ะ สมาพันธ์พนักงานองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือสสท.ออกแถลงการณ์โดยมีเนื้อหายืนยันว่านับตั้งแต่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ได้ก่อตั้งขึ้น พนักงานและผู้บริหารได้ทำหน้าที่สื่อสาธารณะตามวัตถุประสงค์แห่งพระราชบัญญัติองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2551 จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ขณะนี้ สมาพันธ์พนักงาน สสท.ขอให้เพื่อนพนักงานและผู้บริหารร่วมกันรักษาไว้ซึ่งสาธารณะ โดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นภายในองค์การเพื่อร่วมพลังกันฝ่าฟันให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ที่เกิดไปได้ด้วยดี นอกจากนี้สมาพันธ์พนักงานสสท.ยังขอแจ้งให้ประชาชนทราบว่า พนักงานและผู้บริหารสถานีไทย PBS มีความจงรักภักดี และเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย